สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่รอฟังเทพกระบี่มรณะอยู่นะคะ เรามาต่อตอนที่ 209 กันค่ะ เมื่อเห็นสัตว์อสูรสงครามนั้นล้มลง ใบหน้าของกลุ่มทหารรับจ้างอัศวินทุกคนก็ดูเหมือนว่างเปล่าทันที ในขณะนี้ทุกการเคลื่อนไหวก็หยุดราวกับว่าทุกคนนั้นถูกแช่แข็ง ดวงตาของพวกเขาตรึงอยู่บนสัตว์อสูรสงคราม ซึ่งมีเลือดไหลออกมาอย่างล้นเหลือ ด้วยท่าทางที่ไม่เชื่ออย่างรุนแรงสัตว์อสูรสงครามระดับ4ที่อยู่ตรงหน้า มีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งกว่าที่ผู้ใดจะจินตนาการได้ แม้แต่เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษก็จะถูกกดดันอย่างหนัก เพื่อที่จะสร้างความเสียหายให้กับสัตว์อสูรสงคราม และเซียนปัตตภีที่มีความสามารถในการต่อสู้ ก็ยังคงต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อการฆ่า เมื่อเห็นสัตว์อสูรสงครามนั้นถูกเด็กหนุ่มที่อายุยังไม่ถึง 20 ปีสังหารทุกคนก็ตกใจอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่มีใครคาดหวังพลังเช่นนี้ จากคนที่พวกเขานั้นรับเข้ามาระหว่างทางไปเมืองเวก ในขณะนั้นกลุ่มทหารรับจ้างอัศวินทุกคนตระหนักว่าชายผู้มีสถานะต่ำต้อย ที่เดินทางมากับพวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูง เจี้ยนเฉินไม่ได้สังเกตเห็นถึงความตกใจของกลุ่มทหารรับจ้างอัศวินในขณะนี้จิตใจของเขากำลังสั่นสะเทือนด้วยความตกใจ เขาประหลาดใจทั้งที่รู้ว่าพลังของจิตวิญญาณกระบี่ สีม่วงและสีฟ้านั้นแข็งแกร่งมาก แม้เขาจะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ตาม แต่เจียนเฉินก็ยังอดที่จะตกใจไม่ได้ เมื่อเห็นถึงขอบเขตของพลัง จากการประมาณของเจียนเฉิน การป้องกันของสัตว์อสูรสงครามนั้นยากอย่างไม่น่าเชื่อ ที่เขาจะสร้างความเสียหายได้อย่างมากมายถ้าเขาต้องการจะทำร้ายสัตว์อสูรสงครามจริงๆ เขานั้นต้องมีความแข็งแกร่งอย่างน้อยระดับเซียนปัตตภี และยังมีพลังของจิตวิญญาณกระบี่ การป้องกันของสัตว์อสูรสงครามก็เหมือนเต้าหู้ พวกมันอนุญาตให้กระบี่วายุโปยแทงทะลุหัวกะโหลก โดยไม่มีการต่อต้านเลยแม้แต่น้อย ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เจียนเฉินเข้าใจว่าจิตวิญญาณของสีม่วงและสีฟ้าเป็นอย่างไรแม้ว่าปานกระบี่นั่นเป็นส่วนเสริมของจิตวิญญาณกระบี่ที่อยู่ในสภาพที่อ่อนแอลง พลังของพวกมันก็ยังคงยิ่งใหญ่ ด้วยสิ่งนี้เจียนเฉินจึงสรุปว่าเขานั้นมีความแข็งแกร่งในการต่อสู้ระดับเดียวกับเซียนปัตตภี สัตว์อสูรสงครามตัวนั้นตายไปแล้ว โอ้สวรรค์ สัตว์อสูรสงครามถูกฆ่าตาย และสัตว์อสูรสงครามตัวนี้ความแข็งแกร่งอยู่ในระดับ4ทุกคนกลับไปที่กองคาราวานแล้ว และทุกคนมองไปที่เจี้ยนเฉินด้วยความตกใจ ขณะที่คนอื่นๆแสดงความนับถือชื่นชม หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างอัศวินฮูดอฟได้ระบายลมหายใจออกในขณะที่เขาตรวจสอบพื้นดินที่สัตว์อสูรสงครามตายนอนอยู่ ด้วยการสั่นศีรษะของเขาเพียงเล็กน้อย เขามองเจี้ยนเฉินอยู่สักพัก หลังจากลังเลอยู่สักครู่ เขาก็เดินไปหาเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉิน ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความแข็งแกร่งที่ลึกซึ้งเช่นนี้ เฮ้อ มันเป็นไปไม่ได้แน่นอน ด้วยอายุปัจจุบันของเจ้า เจ้าสามารถฆ่าสัตว์อสูรสงครามในระดับนี้ อย่างไรก็ตาม ข้าในฐานะตัวแทนของสมาชิกของกลุ่มทหารรับจ้างอัศวินทุกคน ต้องขอบคุณเจ้า เจ้าได้แก้ไขปัญหาที่สำคัญสำหรับเราแล้ว ฮูดอฟพูดอย่างซื่อสัตย์และด้วยความเคารพ ความตื่นเต้นของเจียนเฉินนั้นเริ่มลดลงกลับสู่ระดับปกติก่อนที่จะยิ้มออกมา นี่ไม่ใช่ความพยายามเลย ดังนั้นหัวหน้าไม่จำเป็นต้องสุภาพ นอกจากนี้เรากำลังเดินทางร่วมกัน หากเราคนหนึ่งคนใดเจอปัญหานั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ข้าจะให้ความช่วยเหลือ เจี้ยนเฉินและฮูดอฟเริ่มพูดคุยกันอย่างสุภาพอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่ทหารรับจ้างคนอื่นนั้นยุ่งกับเรื่องอื่น กลุ่มทหารรับจ้างอัศวินได้ถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งนั้นรับผิดชอบในการซ่อมแซมรถม้าและขนถ่ายสินค้า และอีกกลุ่มหนึ่งนั้นรับผิดชอบการจัดการกับร่างของสัตว์อสูรสงคราม ร่างของสัตว์อสูรสงครามเป็นสิ่งที่กลุ่มทหารรับจ้างอัศวินต้องการที่จะขาย แต่เนื่องจากร่างนั้นแข็งแรงและหนักเกินไป พวกเขานั้นจึงไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ดังนั้นพวกเขาจึงได้เพียงแต่กัดลิ้นของพวกเขาอย่างขมขื่นแล้วก็ทิ้งมันเอาไว้ หลังจากที่เจียนเฉินสกัดแกนสัตว์อสูรออกมาจากภายใน ในเวลาไม่นาน รถม้าได้รับการซ่อมแซม ทุกคนกลับสู่การเดินทางสู่เมืองเวิร์กอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เจี้ยนเฉินนั่งอยู่หน้ารถม้าที่ดีที่สุด พวกเขาเสนอให้นั่งในที่ ซึ่งเจ้าของสินค้าฮาลินั่งด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร ทันใดนั้นความคิดแวบหนึ่งก็เข้ามาในหัวของฮูดอฟ เขาหันไปหาเจี้ยนเฉินถามเขาว่า เจียนเฉิน เห็นว่าเจ้าเป็นเพียงเด็กหนุ่ม เพียงแค่เริ่มเดินทางภายในทวีปเทียนหยวน ถูกต้องหรือไม่ เจียนเฉินพยักหน้า ใช่ ข้าเพิ่งเริ่มเดินทางมาได้2 หรือ 3 ปีแล้ว แล้วเจ้าคิดจะร่วมกลุ่มทหารรับจ้างอัศวินของเราหรือไม่ ในขณะที่เราไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก สมาชิกทุกคนที่นี่ก็สนิทกันมาก เราเป็นกลุ่มที่เหนียวแน่น หลังจากเดินทางในทวีปเทียนหยวนมาหลายปีแล้ว ประสบการณ์ของเราก็ค่อนข้างมีมากมาย นอกจากนี้หากเจ้าเดินทางมากับเรา เจ้าจะคุ้นเคยกับทวีปอย่างรวดเร็ว และเรียนรู้ถึงอันตรายมากมาย แม้แต่ทหารรับจ้างที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังพ่ายแพ้ต่อหลายสิ่ง หากพวกเขาไม่เคยมีประสบการณ์ในทวีปนี้ ฮูดอฟพูดด้วยท่าทางวิตกกังวล เมื่อเขาพยายามผูกมัดเจี้ยนเฉินเข้าไว้กับกลุ่ม เจียนเฉินตอบด้วยรอยยิ้มเชิงขอโทษ ข้าขอบคุณหัวหน้าฮูดอฟสำหรับข้อเสนอของท่าน แต่ข้าได้เข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้างอื่นแล้ว โอ้ ช่างเป็นความอับอายอย่างยิ่งใหญ่ ฮูดอฟพูดอย่างผิดหวัง จากนั้นเขาก็ดูเจียนเฉินอีกครั้งและพูดอีกครั้ง สำหรับกลุ่มทหารรับจ้างที่มีคนอย่างเจ้านั้น หมายความว่ากลุ่มทหารรับจ้างนั้นแข็งแกร่งมาก เจี้ยนเฉินส่ายหัวด้วยรอยยิ้มอันขมขื่น ตอนนี้นอกจากข้าแล้วมีเพียงคนเดียวเท่านั้น ข้าละเป็นหัวหน้า ฮูดอฟมองดูเจี้ยนเฉินด้วยความประหลาดใจ แต่ไม่มีคำพูดนั้นหลุดออกมาจากปากของเขา ชายคนนั้นกำลังคิดถึงบางสิ่งอยู่ในหัวของเขา หลังจากนั้นกลุ่มก็เดินทางต่อไปยังเมืองเวกอย่างช้าๆ ระหว่างการเดินทางตำแหน่งของเจี้ยนเฉินภายในกลุ่มทหารรับจ้างอัศวินได้เปลี่ยนไปอย่างมาก ทุกคนนั้นเคารพเขามาก เหนือกว่าหัวหน้าของพวกเขาเอง แม้แต่หัวหน้าฮูดอฟเองก็ยังใช้น้ำเสียงที่อบอุ่นและรักใคร่ในการพูดคุยกับเขา หลังจากนั้นถนนก็ค่อนข้างสงบ อีก3 วันผ่านไปก่อนที่กองคาราวานจะไปถึงอาณาเขตเมืองเวก ที่นี่เจียนเฉินสามารถมองเห็นเทือกเขาสัตว์อสูรได้อย่างชัดเจน ซึ่งห่างออกไป 20 กิโลเมตรจากเมืองเวก ด้านหน้าของพวกเขา กำแพงเมืองสูงของเมืองเวกปรากฏสู่สายตาของทุกคน แม้หลังจากผ่านไป1 ปี กำแพงเมืองก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือจำนวนทหารที่อยู่บนกำแพงเมืองเพิ่มขึ้นทวีคูณ แม้แต่จำนวนทหารยามที่ประตูก็มีจำนวนที่มากกว่าที่เจี้ยนเฉินนั้นจำได้ เห็นกำแพงที่คุ้นเคยอีกครั้งในสถานะที่เขาจำได้ เจี้ยนเฉินอดไม่ได้ที่จะนึกถึงครั้งที่ตระกูลเทียนซงไล่ล่าเขาออกจากเมือง ตระกูลเทียนซงข้าเจียนเฉินกลับมาแล้ว ตอนที่ 210 กองคาราวานเดินทางเข้าเมืองโดยไม่มีปัญหาใดๆ เจียนเฉินและกลุ่มทหารรับจ้างอัศวินอำลาซึ่งกันและกัน และกำหนดเส้นทางของตนเอง เมื่อเห็นเจียนเฉินเดินไกลออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆนั้น ฮูดอฟดูเหมือนลังเล ขณะที่เขานั่งบนหลังม้า เขาก้มหัวคิดเล็กน้อย ก่อนที่จะกัดริมฝีปาก ราวกับว่าเขาได้ข้อสรุป ก่อนที่จะหันไปมองกลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มนี้ พี่น้องทั้งหลาย หลังจากส่งมอบสินค้าทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว อย่าเพิ่งออกไปไหน มีอีกเรื่องที่ข้าอยากคุยกับทุกคน ได้หัวหน้า กลุ่มทหารรับจ้างอัศวินทั้งหมดร้องตอบตกลง แม้ว่าพวกเขาแต่ละคนล้วนมีคำถามอยู่ในใจ แต่ไม่มีใครสักคนที่กล้าถามออกมาดังๆ เจียนเฉินนั้นเดินไปตามถนนขนาดใหญ่ แต่ไม่เหมือนครั้งที่แล้ว เจียนเฉินรู้สึกว่าบรรยากาศในเมืองนั้นหนักกว่าราวกับว่างานใหญ่กำลังเกิดขึ้นในไม่ช้า จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในโรงเตี๊ยมที่มีผู้คนพลุกพล่านเกี่ยวกับเรื่องการค้าของพวกเขา และกลิ่นอันหอมหวานของอาหารที่ลอยเข้ามาในจมูกของเขา กลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ของเนื้อสัตว์และผัก เจียนเฉินอดไม่ได้ที่จะหยุดแล้วก็สูดกลิ่นในช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่จะเดินต่อไป ในขณะที่เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านว่าง เจียนเฉินใช้เวลาหลายวันกับอาหารและชาที่เรียบง่าย และไม่สามารถทานอาหารที่แสนอร่อยที่มีเพียงแต่ในโรงเตี๊ยมในเมืองเท่านั้น ขณะที่กวักมือเรียกเสี่ยวเออ เจียนเฉินนั่งลงที่โต๊ะเพื่อสั่งอาหารมากิน มีหน้าต่างอยู่ข้างโต๊ะ ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้ว โรงเตี๊ยมก็เต็มไปด้วยผู้คน กลุ่มคนที่ดูแข็งแกร่งก็นั่งอยู่ใกล้เขา และพูดเสียงดังที่โต๊ะอาหาร เจ้ารู้หรือไม่ว่าคลื่นสัตว์อสูรรอบต่อไปเนี้ยจะเกิดขึ้นเมื่อใดหรือนานเท่าไหร่ ท่านเจ้าเมืองประกาศว่าคลื่นจะเกิดขึ้นภายในระยะเวลาไม่กี่วัน แต่อย่างไรก็ตามคลื่นครั้งสุดท้ายคลื่นนี้อาจจะคงอยู่นานกว่า10 วัน เสียงสนทนาดังมาถึงหูของเจี้ยนเฉิน เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยที่น่าสนใจที่เขาได้ยินทำให้หูของเขากระดิกด้วยความสนใจ ในความคิดของเจียนเฉินพึมพำกับตัวเอง คลื่นของสัตว์อสูรมันเป็นไปได้หรือไม่ ว่าสัตว์อสูรจากเทือกเขาสัตว์อสูรกำลังจะมาล้อมเมือง ถ้าอย่างนั้นก็ไม่น่าแปลกใจว่าบรรยากาศในเมืองนั้นช่างเคร่งเครียดเหลือเกิน เจียนเฉินยังคงกินอาหารของเขาต่อไป ในขณะที่ฟังผู้คนพูดคุยกัน เมื่อเขากินอาหารเสร็จ เขาก็จะทำการย่อยข้อมูลที่ได้ยิน เฮ้ดูสิ นั่นคือกลุ่มทหารรับจ้างโจใช่ไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงหนึ่งที่โดดเด่นสำหรับเจียนเฉิน และเมื่อคำพูดนั้นอยู่ในหัวของเขา เจียนเฉินก็ชะงักค้างขึ้นมา ทันทีเมื่อเขาเอื้อมตะเกียบออกไปเพื่อคีบชิ้นเนื้อ เขาเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ เขามองออกไปที่ประตูของโรงเตี๊ยม เพียงเพื่อดูทหารรับจ้าง4คน ที่สวมชุดเกราะที่น่าประทับใจเดินเข้ามาในอาคาร ทหารรับจ้าง4คนนี้มีเกราะที่เหมือนกัน พร้อมกับมีตราสัญลักษณ์เหมือนกันติดอยู่บนชุดเกราะ นอกเหนือจากหมวกทหารรับจ้างเหล่านี้ ดูเหมือนกันกับที่เจียนเฉินได้พบที่เทือกเขาสัตว์อสูร ทหารรับจ้างโจทั้งสี่เดินไปที่โต๊ะใกล้กับเจียนเฉินแล้วก็นั่งลง หลังจากสั่งอาหารทั้งสี่ก็เริ่มพูดคุยกันอย่างเงียบๆ ตามที่ทหารรับจ้างโจทั้งสี่เข้ามา หัวข้อในโรงเตี๊ยมก็เริ่มเบี่ยงเบนไปเกี่ยวกับกลุ่มทหารรับจ้างโจ ข้าเคยได้ยินมาว่าหัวหน้าโจหยุนของทหารรับจ้างโจได้ทะลวงผ่านระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษเมื่อ3 เดือนที่แล้ว ด้วยระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษทำให้กลุ่มทหารรับจ้างโจแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างมาก ขณะนี้ในเมืองเวกกลุ่มทหารรับจ้างโจเกือบจะไม่มีใครเทียบได้ ฟังดูเหมือนถูกต้องแล้ว นับตั้งแต่โจหยุนได้ทะลวงผ่านระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ความแข็งแกร่งของกลุ่มทั้งหมดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนนี้สมาชิกของพวกเขามีจำนวนมากกว่า 100 คน และด้วยการสนับสนุนของตระกูลโจ จากนั้นทำให้กลุ่มทหารรับจ้าง โจก็เป็นหนึ่งใน3กลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดภายในเมืองเวกได้อย่างง่ายดายคนที่มาทานอาหารหลายคนนั้นพูดกันอยู่อย่างเงียบๆ พวกเขาแต่ละคนค่อนข้างแข็งแกร่ง ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถพูดคุยกันได้ โดยไม่ต้องเกรงกลัวทหารรับจ้างทั้ง4คน เมื่อได้ยินการสนทนาของผู้คนรอบๆ พวกทหารรับจ้าง4คนที่อยู่ใกล้กับเจียนเฉิน อดไม่ได้ที่จะมีสีหน้าหยิ่งพยอง ภายในเมืองเวก เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญชั้นยอด สถานะของพวกเขาพุ่งสูงขึ้นราวกับจรวด นับตั้งแต่หัวหน้าของพวกเขาสร้างความก้าวหน้าให้เป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษและมีสมาชิกมากมาย กลุ่มทหารรับจ้างโจ ข้าไม่คิดว่าจะได้พบพวกเจ้าในเมืองเวก เจี้ยนเฉินจ้องไปที่กลุ่มทหารรับจ้างโจอย่างเย็นชา ด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะฆ่า วางตะเกียบไว้ในมือลงอย่างช้าๆ เจี้ยนเฉินเดินไปที่กลุ่มทหารรับจ้างโจทั้ง4คน แล้วมองตรงไปที่พวกเขา ก่อนที่จะพูดช้าๆว่า เจ้าทั้ง4คนมาจากกลุ่มทหารรับจ้างโจหรือ ทหารรับจ้างโจทั้ง4นั้นต่างก็มองเจี้ยนเฉิน จากน้ำเสียงและท่าทางของเขา ทหารรับจ้างโจทุกคนสามารถบอกได้ว่า เจียนเฉินไม่ได้ชื่นชอบพวกเขา ทันใดนั้น ดวงตาของพวกเขาก็จ้องมองเจียนเฉินอย่างเย็นชา ถูกต้อง เราเป็นสมาชิกของทหารรับจ้างโจ เจ้าหนุ่มเจ้าเป็นใครกัน บอกชื่อของเจ้ามา ทหารรับจ้างที่ดูแข็งแกร่งและพูดจาโอหัง ใส่เจี้ยนเฉิน ทุกคนในโรงเตี๊ยมก็เริ่มมองเห็นความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างทหารรับจ้างโจทั้งสี่แล้วก็เจี้ยนเฉิน ทุกคนวางถ้วยและตะเกียบลง และพยายามที่จะเงี่ยหูฟังว่าพวกเขาจะพูดอะไร เริ่มเตรียมพร้อมในกรณีที่เกิดการต่อสู้ขึ้น เจียนเฉินเค้นเสียง สีหน้าของเขาแสดงอาการดูถูก ในขณะที่เขายังคงนิ่งเงียบ กระบี่วายุโปรยปรากฏขึ้นในมือของเขาทันที ก่อนที่จะแทงไปที่คอของทหารรับจ้างโจคนหนึ่ง เมื่อเห็นกระบี่ทะลุคอของสหายของพวกเขา ทหารรับจ้างอีก3คนก็ตกตะลึงในช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่จะได้สติและร้องออกมาอย่างดุร้าย เจ้ากล้าที่จะต่อต้านพวกเราทหารรับจ้างโจ เจ้าต้องการรนหาที่ตายเช่นนั้นหรือหนึ่งในนั้นคำรามเมื่อสมาชิกอีกสองคนก็พุ่งเข้าใส่เจียนเฉินพร้อมกับอาวุธเซียนของพวกเขาพร้อมที่จะฟันไปที่เจียนเฉินเขาดึงกระบี่วายุโปยออกจากคอทหารรับจ้างที่ตายไปแล้วอย่างสบายๆก่อนที่มันจะเปล่งประกายสีเงินอีกครั้งในขณะที่อาวุธเซียนทั้งสามพุ่งโจมตีไปที่เจียนเฉินกระบี่ของเขาก็บินออกไปแล้วก็ตัดผ่านลำคอของทหารรับจ้างสองคนและหยุดตรงหน้าคอของทหารรับจ้างคนที่เหลืออยู่เมื่ออาวุธเซียนหยุดชั่วครู่อยู่ตรงคอของเขาทหารรับจ้างคนสุดท้ายก็เรียกอาวุธเซียนของเขากลับมาพร้อมกับใบหน้าที่ซีดเผือดอย่างรวดเร็วเขานั้นไม่อยากจะเชื่อว่าเด็กอายุ 20 ปีอย่างเจี้ยนเฉินจะสามารถเอาชนะเขาได้ความแข็งแกร่งของเขาอยู่ในระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นต้นแต่เขานั้นไม่สามารถเทียบได้กับเด็กน้อยอย่างเจี้ยนเฉินแววตาของเขานั้นสั่นไหวเล็กน้อยขณะที่หันหน้าไปมองทหารรับจ้างทั้งสองที่อยู่ข้างๆเขาดวงตาของเขามองเห็นเพียงแค่สายเลือดเล็กๆที่ไหลออกมาจากคอก่อนที่ร่างของพวกเขานั้นจะล้มลงสู่พื้นณจุดนี้ความกล้าหาญของทหารรับจ้างคนสุดท้ายสลายไปเมื่อเขารู้สึกหวาดกลัวในใจเขารีบร้องออกมาเพื่อขอการให้อภัยว่าอย่าอย่าฆ่าข้าอย่าท่านจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่หากมีสิ่งที่ท่านต้องการพูดก็พูดได้เลยแค่อย่าฆ่าข้าข้าจะทำทุกอย่างที่ท่านต้องการให้ข้าทำเมื่อเห็นหน้าตาที่ตื่นตระหนกของทหารรับจ้างเจียนเฉินนั้นเค้นเสียงพาข้าไปที่สำนักใหญ่ทหารรับจ้างโจมิฉะนั้นข้าจะฆ่าเจ้าที่นี่เดี๋ยวนี้จบตอนที่210แล้วนะคะเอาละค่ะไม่ลบกับสัตว์อสูรก็ลบกับคนนะคะตอนนี้เจี้ยนเฉินของพวกเราค่ะก็จะไปบุกที่ลังนะคะของทหารรับจ้างโจกันเลยทีเดียวนะคะแก้แค้นกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเขาเมื่อปีที่แล้วนี่แหละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆและเดี๋ยวเราก็ไปผจญภัยกันต่อกับเจี้ยนเฉินในตอนที่211นะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ